อยากฝากคนที่เป็นเก๊าต์นะครับ ว่า มันทรมาน ทีนี้ถ้าอยากจะหยุดทรมานเนี่ย ให้หาตัวนี้เลยดีเก๊า นะเชื่อผมเพราะว่าผมลองกับตัวผมเองแล้วเพราะมันดีอ่ะ
ถ้าหากญาติโยมคนไหนที่เป็นอาการเป็นโรคเก๊าต์ที่ปวดข้อปวดเข่าที่กินยาได้ไม่หายแล้วก็แนะนำให้ใช้ดีเก๊าดีที่สุดเลย
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมจักรพันธ์อีกแล้วนะครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดซับม่วงนะครับจังหวัดสระแก้วมานมัสการหลวงพ่อทองวุ้นนะครับซึ่งหลวงพ่อทองวุ้นเนี่ยมีอาการเป็นโรคเก๊าต์นะครับแล้วก็ได้สนใจซื้อผลิตภัณฑ์ดีเก๊ากับทางเราไปทานนะครับเดี๋ยวเรามาพบกับทางหลวงพ่อกันนะครับ นมัสการครับหลวงพ่อ
เจริญพร
หลวงพ่อมีอาการไงครับถึงได้ซื้อผลิตภัณฑ์ดีเก๊าของเราไปทานนะครับ
ไอ้ก็ปวดรู้สึกว่ามันปวดตามข้อตามไป เนี่ยตามข้อ
ครับผมตามข้อนิ้ว
นิ้วมือนิ้ว ข้อศอกข้อเข่า
ส่วนใหญ่จะปวดเวลาไหนครับ
ปวดเวลากลางคืนเวลานอนนะ
อันนี้หลวงพ่อเป็นมานานหรือยังครับผม
15 ปีที่เป็นมา
โอ้15 ปีเลย
ใช่ปะ
<laughs> ครับก็คือเป็นหายหาย
จะเป็นนะหายไม่เป็นนะหายนะเวลามันเป็นขึ้นมาปวด ปวดจริงๆไม่
ครับผม
ปวด
ส่วนใหญ่นอกจากตรงข้อนิ้วแล้วเป็นตรงไหนอีกบ้างครับเนี่ย
เป็นได้แต่ข้อเข่าเนี่ยตามเข่าแล้วก็ตามเนี่ยที่น่อง
ครับ อืม
นี่ตรงนี้มันจะบวม แดง
ครับ
เวลามันบวมขึ้นมาจะปวด
ปวดนะฮะ
เนี่ยปวดมากมากทีเดียวแล้วปวดอากาศเย็นเนี่ยยิ่งปวดมาก <laughs> อากาศเย็นเลย
ครับ แล้วก่อนหน้านี้ได้ทานยาตัวไหนไปไหมครับเนี่ย
ได้ทานแต่ยาที่หมอที่ให้มามันทานแล้วรู้สึกว่ามีผลข้างเคียงก็เลยไม่อยากทานต่อ
ครับทานแล้วมันไม่ดีขึ้นเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ดีขึ้นเลย
หลวงพ่อได้มารู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีเก๊านี่ช่องทางไหนครับ
ได้ช่องทางไอ้โทรศัพท์ไปกดไอ้ดูอะไร <laughs> เรียกว่าอะไร
YouTube
YouTube
ครับ
นี่แหละ
ครับก็เลยมาเจอกับทางผมที่จำหน่ายอยู่
จะได้จำได้อยู่ก็เลยโทรเอามาทดลองดู รู้สึกว่าได้ผลนะได้ผล
<laughs> ครับ ครับผมครับ
ดีขึ้น อาการก็ดีขึ้นในข้อมือแต่ก่อนจะพับไปไหนนะ
อืม
เดี๋ยวนี้มันจะได้แล้วดิ <laughs> อันนี้เป็นอยู่ได้แล้ว
ครับผม ครับฉันไปกี่เม็ดแล้วครับเนี่ย
ไปหมดประมาณ10 เม็ด รู้สึกว่าดีขึ้นประมาณ10 เม็ดแต่หลังอีก10 เม็ดหลังนี่ก็คราวนี้ดีรู้สึกว่าดีขึ้น มีขึ้นตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
ตอนหลวงพ่อทานไประยะแรกนี่เป็นไงบ้างครับอาการ
รู้สึกว่าปวดมากๆทีเดียวทั้งจีแรกๆตั้งแต่ วันแรกจนประมาณ1 อาทิตย์แล้วที่ปวดอยู่ พอหลังจาก1 อาทิตย์ไปมันจะลดลงลดลงอาการปวดจะค่อยลดลง อาการจะดีขึ้นดีขึ้นนะตามลำดับ
ปวดอยู่ประมาณเกือบอาทิตย์เลยใช่ไหมครับ
แกอาทิตย์เลยเยี่ยมอาทิตย์เลย
เพราะว่าครับผมก็ต้องทนก่อนเนาะช่วงนี้
ต้องทนก่อน
ครับ
อย่าจะเพิ่งว่ายาไม่ดีหรอกยาดีนะเนี่ย ทนเอาหน่อย
ครับผม
เมื่อทนไปทนไปก็มันก็อาการจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะ ความปวดก็จะลดลงลดลงหายไป
อาการปวดที่เราสังเกตเป็นไงบ้างครับ
อาการปวด ก็ค่อยลดลงลดลงลดลง
ครับจากที่ของข้อนิ้วแล้วก็ครับข้อนิ้วก็ลดลง
แต่ข้อนิ้ว ลดลง
ครับแล้วก็ในเรื่องของข้อขา
ข้อขาก็ลดลง
อันนี้ทานไปทั้งหมดกี่แผงแล้วครับ
ไปหมด3แผงแล้วนะเหลืออีกแผงหนึ่ง
3แผง ทานไป3แผงนะครับ3แผงก็1กล่อง
หนึ่งกล่อง
30 เม็ด
30 เม็ด
ครับผม
เหลืออีก3แผง
ครับ รู้สึกอาการมันดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเยอะ
ครับผมคนที่เป็นเก๊าสำหรับคนที่เป็นเก๊าครับถ้าเกิดว่ายังหาตัวไหนที่รักษาไม่ได้อยากให้หลวงพ่อแนะนำนิดนึงครับว่าดีเก๊านี่มันดียังไง
ถ้าหากญาติโยมคนไหนที่เป็นอาการเป็นโรคเก๊าที่ปวดข้อปวดเข่าที่กินยาได้ไม่หายแล้วก็แนะนำให้ใช้ดีเก๊าดีที่สุดเลย
พี่อ๋องมีความประทับใจยังไงถึงได้ซื้อผลิตภัณฑ์ดีเก๊าไปทานครับผม
เมื่อก่อนเนี่ย ผมป่วยนะแล้วก็เป็นเกาต์แล้วมันปวด เจ็บปวดอะ
ครับ
ประมาณว่าแบบ ไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ขับรถก็ไม่ได้ปวด เวลาเหยียบคลัตช์ ก็ คิดถึงเกียร์ออโต้เนาะแต่พอ
ครับผม
เจอ Facebook แล้วก็เห็นทางคุณจักรเนี่ยเขารีวิวสินค้าการเบิกจ่ายอะไรเงี้ยเพราะว่าคนขายเยอะ
ครับ
ผมก็กลัวของปลอมไง พอเห็นทางนี้ก็ รีวิวสินค้าดีแล้วก็ take care ลูกค้าดีผมก็เลยตัดสินใจให้แฟนเขาสั่ง
ครับ
ก็ปกติผมไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายอ่ะ
ครับผม
ก็พอกินครั้งแรกก็รู้สึกความเปลี่ยนแปลงนะ จากที่ว่าเราปวดเยอะทรมานมันหาย
ครับก่อนทานนี่คือมีอาการปวด
โอ้โหอย่าให้บอกเลย
อืม
ปวดมากปวดมากคนที่ไม่เป็นไม่รู้หรอก
ครับ
คนส่วนคนที่เป็นอยู่อ่ะเขารู้ว่าเขาปวดยังไง แต่ถ้าเขาเปิดใจนะเปิดใจแล้วเรียกว่ากลับมาใช้ตัวเนี้ย ผมว่าจะดีมากๆเลย ยาก็ราคาสูงแต่ทีนี้ ถามว่าคุ้มค่าไหม
ครับ
คุ้มค่า
ครับ
เพราะว่าในกรณีที่ว่าถ้าคุณไม่รีบรักษานะ ถ้า ไตมันทำงาน ไม่ไหวแล้วเนี่ย กับชีวิตชีวิตหนึ่งเนี่ย มันไม่คุ้มหรอก
ครับผม
เสียตังค์เยอะเราได้สุขภาพดีกลับคืนมาเนี่ยผมว่าโอเคนะ
ครับ
โอเคดีกว่าเยอะเลย
แล้วอันนี้พี่อ๋องทานยังไงครับ การทาน
เมื่อก่อนครั้งแรกผมทานเช้า หนึ่งแล้วก็เย็นก่อนนอนหนึ่ง พอทานมาได้ประมาณ2 กล่องปุ๊บผมก็เหลือวันละเม็ดละ
ครับ
วันละเม็ดตอนก่อนนอน
อืม
ทีนี้ก็รู้สึกว่าคือเรา กินแล้วมันดี เปลี่ยนแปลง
กินแล้วมันดีขึ้น
ใช่เปลี่ยนแปลงเห็นชัด
ครับ
จากผลปัสสาวะอะไรพวกนี้มันดีขึ้น ผมก็ทานมาเรื่อย
ครับกินไปนานไหมครับ
ๆจำได้ว่ารู้สึกกล่องนี้จะเป็นกล่องที่สาม
ของที่สามครับ
กล่องที่สามกล่องที่สามแต่ว่า ผมเริ่มกินมากล่องที่สามประมาณ5 เม็ดก็คือห้าเย็น
อ๋อ
กินทุกเย็น5 เย็นก็คือก่อนนอน
ครับผม ครับ
ก็ดีนะเพราะว่า อยากให้คนที่เป็นเก๊าแบบผมอะ เข้ามาหาตัวนี้
ครับผม
ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นโฆษณาเกินจริงอะไร
ครับเพราะว่าลองกับตัวแล้ว
เพราะว่า ตัวผมปวดอยู่แล้วผมหายปวด
ครับผม
แล้วก็เราไม่ได้ว่าโรงพยาบาลรัฐนะว่าไม่ดี แต่เราเชื่อในสรรพคุณของยา
ครับ
แล้วก็ของบริษัทเขา ว่าตัวยาเขาดี เพราะว่าจากที่ผมปวดอยู่ทรมานเนี่ยแล้วเราทรมาน จุดตรงนั้นมันเราหายไปแล้ว
ครับผม
เรากลับมาสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ
ครับ
ไม่ว่าจะทำอะไรอะไรทำงานที่เรา เป็นอาชีพเราขับรถไปนู่นไปนี่ เดินเหินกินอะไรก็ได้ไม่ต้องระวังแต่ ให้ควบคุม ก็อย่าตามใจปากมาก
อืมครับทีนี้ก็อยากให้พี่อ๋องฝากกับทางผู้ชมทางบ้านนะครับว่าที่มีอาการอย่างพี่อ๋องเนี่ยให้ลองมาทานดีเก๊าว่าดีเก๊ามันดียังไงครับผม
อยากฝากถึง คนที่เป็นเก๊านะว่า ให้เปิดใจครับ ตัวมาทานตัวเนี้ยเพราะว่าของผมอ่ะกินแล้ว ดี ไม่ใช่ว่าดีในที่ว่าแบบยาแพง แต่ว่าดีเพราะสรรพคุณ
ครับ
เพราะว่าตัวผมอะนอนไอซียู10 วัน ออกมาก็รักษาเป็นเดือนเหมือนกันก็ ไม่กระเตื้อง มากระเตื้องตอนที่ว่าแฟนเขาแนะนำมาแล้วก็บอกว่าจะได้ทำงานได้ปกติได้อยากฝากคนที่เป็นเก๊านะครับ ว่า มันทรมาน ทีนี้ถ้าอยากจะหยุดทรมานเนี่ย ให้หาตัวนี้เลยดีเก๊า นะเชื่อผมเพราะว่าผมลองกับตัวผมเองแล้วเพราะมันดีอ่ะ ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าดีเก๊า
ครับผม
ครับ
ครับ ครับ
ดีเก๊าท์เพื่อโรคเก๊าท์เพื่อคุณ โรคเก๊าท์เป็นโรคข้ออักเสบโดยมีสาเหตุมาจากภาวะกรดยูริกในเลือดสูง ส่งผลให้มีอาการปวด แสบร้อน บวมแดงตามข้อต่ออย่างเฉียบพลัน ดีเก๊าท์อุดมไปด้วย Rehmannia root หรือเสกตี ยาสมุนไพรจีนโบราณ ผสานกับแดนดีไลออน และกาโนเดอร์มาลูซิดัม หรือเห็ดหลินจือ มีคุณสมบัติช่วยฟื้นฟูไต และช่วยปรับระบบการขับกรดยูริกทางไตให้สมบูรณ์ขึ้น ทั้งยังมี wolfberry fruit หรือเก๋ากี้ อันอุดมไปด้วยสารฟลาโวนอยด์โพลีฟีนอล แคโรทีน และไพราโซล ช่วยลดอาการปวดบวมอักเสบ เสริมสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อและกระดูก และยังมีขมิ้นชัน กระชายดำ ที่สามารถขจัดสารพิษออกจากร่างกาย โดยเฉพาะในตับและไตได้อีกด้วย ให้ดีเก๊าท์ได้ช่วยฟื้นฟูสุขภาพของคุณ ดีเก๊าท์เพื่อโรคเก๊าท์เพื่อคุณ